สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 55 ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำการไปอัพทัตสึมากิขึ้น 5 ดาวเหลืองแล้วก็ทำขึ้น 5 ดาวม่วงพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าก็ฟาร์มเสร็จครบมาแล้วแหละ กว่าจะครบนี่คือฟาร์มกันแทบเป็นแทบตายนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ก่อนเลยนะครับ ก็มีเป็นทางด้านของกิจกรรมต่อภาพโบลอส UR นะครับ ก็คือมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมมาทำคลิปอีกวันหนึ่งนะ ก็คือลงวันเว้นวันนะครับ ไม่ได้ลงแบบคลิปทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าลงทุกวันคือมันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะลงนะ <laughs> ก็เลยแบบเลือกที่แบบลงวันเว้นวันดีฝ่านะ แล้วก็มีเป็นทางด้านของกิจกรรมโบนัสสิ้นเดือนนะครับ ก็มีเป็นเนี่ยให้เราไปใช้พลังงานบ้างไปผ่านด่านนู้นด่านนี้อะไรก็ได้ของตามนี้นะ แล้วก็มีเป็นทางด้านของตู้คีบตุ๊กตานะครับ ก็มีเป็นทางด้านของอุปกรณ์ของเกียโลล่าง2นะครับ แล้วก็ G4 ล่าง1นะ ก็ถ้าเหมาตู้ก็ประมาณ 16,000 เพชรนะครับ ตีกลมๆไปนะ 16,000 เพชร ส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไหมแล้วก็มีเป็นทางด้านของกิจกรรมเสบียง rune นะครับ ก็คือเป็น rate up ของทางด้านของไอ rune นั้นเนี่ย มันคือ rune อะไรนะ คุมแฝกเนาะ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ของเรามันก็ได้ตามนี้นะ ก็เหมือนเอ้ยตัวไม่ใช่นะ ก็เหมือนกับที่ผมเคยทำคลิปไปนะที่แบบมันสามารถเลือกได้นะ แผ่นนั้นเนี่ย ก็คือเรามีแล้วแหละ เราก็เลยแบบไม่ได้ดองไว้นะ ก็คือเรามีเป็นเลเวล1ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ rune แค่วายูฟื้นชีพนะของโบลอส UR นั่นเอง มาอัปเดตพลังวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็พลัง19,300,000นะครับ เดี๋ยวอัพทัตสึมากิขึ้น5ดาวเหลืองแล้วทำ5ดาวม่วงก็น่าจะพลังมากกว่านี้อีกนะ ไปเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยก็แล้วกันนะครับ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
มา นี่นะครับผมก็ทำการฟาร์มเสร็จไว้เรียบร้อยนะ ก็คือพร้อมขึ้น5ดาวเหลืองแล้วแหละ ส่วนดาวม่วงก็เตรียมมาแล้วนะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรวะ
何それ、くだらないな。
เนี่ยไอ skill ฮีโร่ไม่รู้เหมือนกันจะพอหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องรอดูก่อน มาเดี๋ยวเราอัพขึ้น5ดาวเหลืองก่อนเลยนะครับ ก็น่าทำให้แรงขึ้นหรือเปล่านะ น่าจะแรงขึ้นแหละเพราะว่า5ดาวม่วงก็คือแบบน่าจะแรงจัดๆเลยนะ ไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะ อัพไปเลยครับพลังเด้งมาอีก 5,000 นะ ไปครับ อัพมาอีกทีเด้งมาอีก 10,000นะ <laughs> นึกว่าจะเด้งเยอะกว่านี้นะ
よ
กดทะลวง limit ไปเลย
こうかね。
6ดาวเหลืองก็ไม่ไหวนะ ก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกัน มาครับแล้วก็มากดปลุกตื่นนะ โอเค พลังเด้งไม่มีนะ อุ้ย แย่ละ <laughs> พอไหมเนี่ย ลืมไปนะว่ามันใช้อันนี้ด้วย ไปครับเดี๋ยวเราลองอัพกันดูเลยนะ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บอัพไปเลย อันนี้น่าจะหมดปะ ไม่รู้เหมือนกันว่าในสต็อกเรามีอยู่หรือเปล่านะแต่ลองอัพดูเลยแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บอัพไปเลยโอ้โห ชิบหายแล้ว <laughs> รู้200นี้น่าจะขาดเยอะเลยอะเดี๋ยวเราต้องไปรีตัวอื่นมานะถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะว่าในกระเป๋าเรามีอะไรหรือเปล่า ผมก็ลืมไปเลยไงว่ามันใช้ของเยอะนะ โอ้แย่ละ แย่แล้วนะเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มันใช้อะไรนะ อย่าขอดูแป๊บนึง เอ๊ะมันใช้ด้วยกันไม่ได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย เมื่อกี้อันไหนนะ อ๋อนี้ อ่ะกดแปรรูปไป ไม่น่าจะพอนะ ว่าน่าจะใช้เยอะน่าดูเลยอะ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
โอ้โห โอ้เรียบร้อยนะอันนี้ไม่พอ อันนี้ก็ไม่น่าจะพอเหมือนกันแหละ อ๋อแต่ว่ามันแปรรูปจากอันนี้มาได้ไง เราแปลมาเลยนะ กดแปลไปเลยแล้วกัน โอ้เราจะไปหานี่จากไหนเดียทุกคน <laughs> มีตัวไหนให้ย่อยบ้างไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปย่อยดาวม่วงของจากพระเด็กก็ได้นะโอเคไม่เป็นไร มาเด็กเองออกมาก่อนเดี๋ยวข้าขอ ก่อนแล้วกันนะเนี่ยเพื่อน้องทัตสึมากินะ ไปย่อยไปเลย200เพชรนะ <laughs> ไม่เป็นไร ไปเลยแล้วก็เอาเด็กกลับคืนมาแล้วเราก็ใช้เป็นทางด้านของคอเด็กนะ โอเค มาครับมาอัพกันต่อนะ อัพไปเลยโอ้โหนี่ก็ ใช้เยอะปะเนี่ยตายเลย อ่ะเดี๋ยวเราแลกมาสักหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดเร็วจังเลย พอไหมอ่ะ โอเคพอดีเลยนะครับขึ้น5ดาวม่วงได้พอดีเลยนะ เกือบไปแล้วนะ ไปเลยครับ กดอัพไปเลย5ดาวม่วงนะ เรียบร้อยครับผมพลังขึ้นมาอีก0นะ <laughs> ขึ้นพลังขึ้นสูงก็จริงแต่ว่ามันโหดขึ้นแน่นอนนะ
余裕よ。
โอเค
そういうことか。
อ่ะเดี๋ยวเราอัพคืนเด็กสักนิดหน่อยนะ <laughs> ไปขโมยของเด็กมาโอเค เดี๋ยวอัพคืนเด็กหน่อยนึง เดี๋ยวเด็กงอนนะ อ่ะอัพคืนไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาเป็นด้านของตัวปีศาจนะครับก็เป็นโบลอส UR นะอันนี้ก็ช่างมาแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปอัพหลังไมค์ก็แล้วกันนะ มาครับเดี๋ยวเราเอาทัตสึมากิ UR 5ดาวเหลือง5ดาวม่วงไปลองหวดคนในลานประลองดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า ไปครับไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะ เมื่อกี้อะไรได้มาเนี่ย อ๋อได้นี้นะ มาครับไปดูกันในลานประลองเลยนะ วันนี้ก็คือศึกร้อยข้ามเซิร์ฟก็คือปิดนะครับก็เป็นวันแข่งขันนะ ก็คือ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใน stream นะครับเป็นเซิร์ฟหลักนะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ค่อยได้มา stream หรอก ไปลาประลองเลยก็แล้วกันนะ เราอยู่อันดับที่ 98 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองหาดูนะว่าจะตีใครได้บ้างหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวหวดกับคนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครคือเหมือนกันนะ ก็มีเป็นเนี่ย G4 กับทัตสึมากิเหมือนเรานะ นี่นะ เหมือนกันเป๊ะนะ ไป เราลองหวดดูเลยก็แล้วกันนะ มาครับ โอ้ยโซนิกฝั่งนู้นได้เปิดก่อนนะ speed ไวกว่าเราอีก มา ไม่เป็นไรหรอก เปิดก่อนก็รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ มาครับ ฝังสีเงาใส่ G4UR เรา ยังไม่ติดโล่นะ โดนทัตสึมากิปั่นมา อุ้ย 14 ล้านแรงจัง ใจเย็นก่อนนะพี่ โอ้โห แรงจัดเลยอะ อุ้ย ต่างคนต่างระเบิดตายกันไปเลยนะ ใจเย็นๆก่อน ฝั่งนู้นก็ไล่โจมตีมานะครับ เป็นทางด้านของฝั่งปีศาจนะ โอ้ย G4 เขา3ดาวได้ไง มา โซนิกเราได้ฝังสีเงาคืนใส่ G4UR เขานะ ไปครับทัตสึมากิได้ไล่โจมตีนะ คืนจิตบทขยี้ไป เท่าไหร่เนี่ย 1.5 ล้านหรือ15 ล้านนะ นี่แน่ เจ็บหรือเปล่าล่ะพี่ โอ้ติดโล่ไปหมดเลยนะ มาครับฝั่งนู้นได้ทัตสึมากิได้ ulti ก่อนนะ เพราะว่า speed เขาได้เปิดก่อนไง มาครับหมุนมา10 ล้านนะ เราต้อง โอ้ยชิบหายละ อุ้ย อุ้ย ต่างคนต่างแรงใส่กันเลยนะ มาครับ G4 เขายิงใส่เราบ้างนะ อู้3ดาวสุดหล่อเท่เลย มาทัตสึมากิเขาได้ไล่ปั่นนะ มา เราอย่าเพิ่งตายนะ ขอแบบได้สวนก่อน อุ้ย โอเคมา ได้สวนแล้วนะครับ ขึ้น7บวกขยี้ไป เปี้ยง 15 ล้านนะ ไว้ยังไง ไปครับฟูบุกิซ้ำไปนะ 1,600,000 อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วเรียบร้อยแน่เลย โอ้โหโดนเปิดก่อนก็เรียบร้อยแบบนี้นะ ไม่รอดเลย เรียบร้อย นี่แหละข้อเสียของ speed ช้ากว่านะ โอ้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดเราได้เปิดก่อนเราชนะนะ มันไปแพ้ตรงที่แบบเราโดนเปิดก่อน หาตีใครอีกดีนะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนหน้าดูก่อนแล้วกัน มาเอาใครดีเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ซุยริว UR นี่คือแบบเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะ คือไปทางไหนก็เจอแต่ซุยริว UR เห็นปะ โอ้ย มันสู้ยากนะซุยริว UR เนี่ยคือแบบมันโกงจริงอ่ะ ยิ่งเป็น part 2นี่คือยิ่งหนักไปเลย อ่ะ คนนี้ก็แล้วกันนะครับ อันดับที่ 82 นะ ลุยเลยก็แล้วกันนะ มา ลองของกับซุยริว UR นะครับ อุ้ยแต่ speed ฝั่งนู้นได้เปิดก่อนเนี่ย มา speed เรานี่คือแบบน่าเต่าสุดในเซิร์ฟแล้วไหม นะครับ ส่วนไอโซนิกคูไนใส่หน้ามา ติดเผาไหม้ไป อ่ะไล่โจมตีไปนะ โอ้ซีเรียลได้ต่อยมา ใช้เจนอสด้วย คลิปหายซีเรียลเขาได้ต่อยก่อน แย่แล้วว่ะ ต้องหาคนที่ไม่มีโซนิก UR ไม่งั้นคือแย่นะ สู้ไม่ได้ แย่แล้วใจเย็นก่อน โอ้โหโดนเผาไหม้ไปนะ คลิปหาลูกไฟไม่มีลืมไป โดนตัดลูกไฟนะ อ่ะ ไม่เป็นไร มา เรามีลูกไฟแล้วนะ G4 เราได้ยิงบ้าง ไปครับเลเซอร์ข้างไป7 ล้านนะ ติดโล่ไปเลย ไล่โจมตีไป ติดโล่นะ ก็เลยสูญ damage ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลดโล่ก่อน เอ้ยเราก็มีโอกาสชนะได้เนี่ยทำไปเล่นไป ซอมบี้แมนสบายแค้นไป ไปครับไล่โจมตีไปนะ มา เราได้เปิดก่อนแหละทีนี้เนี่ยสบายละ ชนะแน่นอนนะ มาครับเข้าสู่ตัวที่2แล้วนะ มาละปลดโล่เรียบร้อย โดน ไปครับขึ้น7บวกขยีไปนะเอ้ย ใครตีเราวะ ใครตีเราวะ เดี๋ยวนะ เรากำลังตีคนนี้อยู่ใครตีเราวะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง น่าน เราตีปุ๊บเขาเอาเราคืนปั๊บไปนะ รวดเร็วทันใจจริงๆนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาคนต่อไปเลย คนไหนเดียวคนนี้ไหม ตัวละครเหมือนเราเป๊ะนะ แต่ต่างกันแค่ไอตัวพวกหลอกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองตีดูเลยก็แล้วกันนะ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อโซปะ โซหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ไปครับ โอ้ speed เขาไวกว่าอ่ะ พอ speed ไวกว่าปุ๊บนี่คือเราเสียเปรียบแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ก็ดูทรงแล้วน่าจะชะตาเหมือนกับคน อุ้ย แล้ว speed เขาได้เปิดก่อน3ตัวเลยไง โอ้ไม่น่ารอดนะ speed ไวกว่าเรา3ตัวเลยอะโซนิกเราก็เร่งไม่ทันนะ โอ้แย่ละ น่าโดนชะตากรรมเดียวกันแบบคนแรกที่เราเจอนะ แย่ละ เราโดนเปิดก่อนอย่างนี้เราไม่น่ารอดนะ เบาก่อนนะพี่ขอแบบได้สวนบ้างไง โดนใส่ไม่ยั้งเลยนะ โอ้โห คิดหาเราปลดโล่เรียบร้อยเขาทัตสึมากิได้อันตีอีก แย่แล้วนะ อย่าเพิ่งขอสวนก่อน โซนิกตาย อุ้ยทัตสึมากิก็ตายเรียบร้อย ถ้าแบบนี้นี่คือไม่ต้องถามหานะเรียบร้อยแพ้ คือ speed ก็สำคัญอยู่ดีนะ ต่อให้จะพลังเยอะก็จริงแต่ว่า speed นี่คือก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะอย่าลืม ตีสัก3คนก็พอใจแล้วนะ โอ้โห ตีต่อไม่น่าไหวละ คือมันสู้คนยากเหมือนกันนะเซิร์ฟเนี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยแบบมาสู้คนให้ดูนะ มันสู้คนยากก็ส่วนใหญ่ไอ้ส่วนใหญ่ก็ไปสู้แบบอยู่เซิร์ฟหลักนะ อ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย